คุณเวอร์ตินมีกระเป๋าเดินทางแปลกๆอยู่ใบหนึ่งเธอมักจะพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลย ข้างในทั้งสว่างแล้วก็กว้างมาก แถมยังเต็มไปด้วยพวกอะเคนิส
พวกของแปลกๆนี่ ใช่ที่ฟักไข่ของมอทแมนที่กลายพันธุ์ไหมนะ
คุณ Sotheby อันนี้คือยาปฏิชีวนะอะม็อกซิซิลลินน่ะ เป็นยาที่ใช้กับพวกมนุษย์ และผมเองก็ดันบังเอิญเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในนี้นะสิ ผมเข้าร่วมกับลาพลัสในฐานะนักวิจัยที่ศึกษาความหลากหลายของเชื้อรา ลาพลัสมีเชื้อรามากมาย แต่ละตัวก็น่ารักและมีเอกลักษณ์กันทั้งนั้น มันคือสถานที่แห่งความเป็นไปได้
คุณจะปีนเขาแมทเทอร์ฮอร์น มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอ
แต่มันเป็นที่ที่จะพบเจอพืชพันธุ์ที่ล้ำค่านะ ถ้าเราผสมผสานพลังอาคานัมกับเทคโนโลยีของมนุษย์ เราจะสร้างสิ่งใหม่ออกมาได้ และเมื่อถึงตอนนั้นมนุษย์กับอาเคนิส จะมีอนาคตที่ดีกว่ารออยู่ โอ้ได้สติแล้วเหรอ คุณเพิ่งตกลงมาจากต้นยูคาลิปตัสที่สูงตั้งห้าเมตร ได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่า
เอ่อ คุณคือ นางฟ้าผู้นำทางที่เบื้องบนส่งมาเหรอ ผมอยู่บนสวรรค์แล้วหรือยังนะ
อืม ดูท่าคงต้องสังเกตอาการเพิ่มสินะ ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะช่วยให้คุณผ่านเรื่องนี้ไปได้เอง ฉันคือ Ezra มนุษย์นักวิจัยของลาพลัส